ก็ ตอนนี้เราลงมาจากหมู่บ้านแม่กำปองแล้วครับผม ตอนขาลงมามีอุบัติเหตุนะครับ บนหมู่บ้าน น่าจะรถตก เขาหรือตกอะไรนี่แหละ เพราะเจ้าหน้าที่เขาประกาศปิดถนนให้รถกู้ภัยขึ้น ผมก็รอจนกว่ารถกู้ภัยขึ้นแล้วก็ ลงมาได้สัก โลกว่าๆเจอ บ้านต้นไม้ สวัสดีครับ
สองคน100ค่ะ
อันนี้คนเท่าไหร่ครับ
คนละ50สองคน100ค่ะ
สองคน100ข้างบนเขามีอะไรบ้างครับผม
ร้านกาแฟอยู่ด้านบนค่ะ
กาแฟวิวเป็นไงครับ
วิวสวยดีค่ะ
วิวสวยดีโอ้
ค่ะ
อันนี้
สักประมาณ5 โมงเดี๋ยวตะวันใกล้จะตกนี่ค่ะ
ครับผม
แล้วในปิดกี่โมงคะ 6 โมงครึ่งค่ะ
แม่ค้าน่ารักมากครับผมครับ ที่นี่เข้าได้นะครับ แต่ห้ามนำ เครื่องดื่มเข้ามาในร้าน โอ้ไปตรงนู้นก่อน เดี๋ยวก่อนขึ้นผมแวะอันนี้ก่อนดีกว่า อ่ะตายคนละใบถือให้เราด้วย นี่นะ บัตรก็จะเป็นแบบนี้ บ้านต้นไม้1 คน50 บาท โอ้ผมก็เป็นคนกลัวความสูงด้วยนะ โอ้แต่ขึ้นมาแล้ว โอ้วิวสวย โอ้โห ถูกใจพี่ต่ายเลยนะ พี่ต่ายระวังโทรศัพท์ตกนะ นี่ เดี๋ยวจะเดิน ไปแต่ก่อนเดินไปแป๊บนึงขอถ่ายรูปก่อน ไปเดี๋ยวผม ถ่ายรูปนี้เสร็จปั๊บเดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนดีกว่าไปดูเครื่องดื่ม เพราะว่าบัตรที่เราแลกมาเมื่อกี้เนี่ย คนละ50 บาทเขาสามารถ เอามาแลกเครื่องดื่มได้1 ใบต่อ1 คน ก็ตอนนี้เรามาถึง คาเฟ่บ้านต้นไม้แล้วนะครับ ตอนนี้ผมได้ทำการตัดคลิปออกไปบางส่วนนะครับ ประมาณนาทีกว่าๆเพราะว่า ผมโดนทางด้านลิขสิทธิ์ทางเสียงเพลงครับ เลยต้องตัดออกแล้วมาเปลี่ยนมาเป็นการบรรยายแทน ตอนนี้เราได้อยู่บนคาเฟ่แล้วนะครับ ตั๋วที่เราได้มาเมื่อกี้นะครับ มันจะมีค่าส่วนลดอยู่ 50 บาท ต่อหนึ่งท่านนะครับ เราซื้อน้ำหนึ่งแก้ว สมมติน้ำแก้วหนึ่ง70เราใช้ส่วนลด50ก็จะจ่ายส่วนต่าง20 บาท และเมนูที่ผมสั่ง ก็เป็นน้ำแอปเปิลปั่น ส่วนของแม่บ้าน เขาก็ได้เลือกอยู่สรุป ได้น้ำมะพร้าวปั่น ก็ได้สั่งคนละหนึ่งแก้ว และที่คาเฟ่นี้ยังมีเป็นพวกขนมเค้กเป็นอะไรอย่างนี้นะครับ หลังจากได้ทำการสั่งเสร็จแม่ค้าก็ได้เก็บตั๋วไปนะครับ ผมก็ได้ทำการรอเครื่องดื่ม ระหว่างที่รอก็ มือไม้สั่น แม่บ้านก็ได้ถ่ายรูปให้หนึ่งภาพแชะเป็นไงยิ้มสวยเลย หลังจากนั้นเราก็ได้ทำการเดินถ่ายไปเรื่อยๆ บนคาเฟ่นี้ก็อยู่สูงอยู่เหมือนกันครับ ที่ถ่ายรูปนี่โหเยอะมากนะครับผมเป็นร้อยจุดอะสำหรับไว้ถ่ายรูป ส่วนด้านล่างนี่มีเก้งด้วยนะครับด้านล่างเขาเลี้ยงเก้งไว้ สังเกตดีๆจะมองเห็น แต่เดี๋ยวเราก็ทำการเดินดูต่อครับ โอ้ข้างล่างก็จะ นี่ครับ สวยอยู่ครับ เด็กๆมาต้องคอยดูแลดีๆนะครับผม โอ้วิวสวยนะครับ แดดเปียะเลย
ตรงนี้สวยดี
เดินไปงูนดีกว่า
เดี๋ยวลองเข้ามาให้ก็จะนั่งตรงไหน
เองนั่งรอตรงนี้ก่อนก็ได้
นั่งนี่ก่อน
เราก็จะเดินถ่ายวิวไปไง ผมก็จริงๆเป็นคนกลัวความสูงนะครับ น้ำหนักบรรทุก10คน อ๋อเขาเขียนไว้อยู่นะครับบรรทุกได้10คน ห้ามเกินกว่านี้ โหสำหรับสายที่ชอบถ่ายรูปนะครับผมว่าแนะนำให้มานะครับแต่บ้านต้นไม้ โอ้โหเขามีมุมถ่ายรูปให้เยอะมากเลย เยอะจริงๆครับผม ข้างบนก็ขึ้นไปถ่ายรูปได้นะครับ มุมถ่ายรูปนี่เยอะจริงๆโอ้ยังไม่หมดนะครับนี่ แล้วเดินจากตรงเนี้ยเนี่ยเดิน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 ไปนู่นไปนู่นไปนู่นปูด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 ตรงนู้นนะครับยังมีที่ถ่ายรูปอีก โอ้โหสวยสวย วิวนะครับผม ก็จะประมาณนี้ นู่นแม่บ้านผมนั่งรออยู่นู่น รอน้ำ <laughs>
อันนี้จะมีเสียงด้วย
เดี๋ยวเดินดูตรงนี้ต่อดีกว่านะครับ โอ้มีดอกไม้สวยเลย น้ำหนักวันนี้เขาเขียนว่าห้ามมาเกิน10คน สวยอยู่นะครับ มีที่นั่งมีที่นอน ข้างบนก็ขึ้นได้อีก นี่มีโคมไฟยี่เป็งด้วยนะครับผม ไม่ใช่โคมไฟหรอกเป็นโคม เฉยๆ ข้างล่างมีเก้งนะครับผมถ้าสังเกตดูดีๆเดี๋ยวผมจะขยายให้ดู นั่นนะเห็นเก้งนะครับ มีเก้งนะครับ
เธอเดินไปทางนี้เหรอ สะพานนี้สวยเลย นี้ไงทักษิณ ยืน
ชุบ อันนี้เราต้องเดินค่อยๆเดินดีๆนะครับผม ถ้าเป็นเด็กก็อย่าปล่อยให้เดินคนเดียวนะครับอันตราย กลางคืนเขาน่าจะเปิดไฟนะดูแล้วเนี่ยเนาะ
สวยตอน6 โมงไง นี่เนี่ยถ่ายด้านล่าง
มีที่นั่ง เราก็เดิน ที่เราเดินมาวนรอบแล้วนะครับผม อยู่ด้านล่างก็จะเป็นถนนนะครับที่จะขึ้นไปแม่กำปอง ก็ตอนนี้ ผมเดินมาจนครบ รอบแล้วนะครับ กลางคืนน่าจะสวยเพราะเขาน่าจะเปิดไฟ ตรงนี้ก็จะเป็นทางลงแล้ว ก็ เอา คลิปนี้ของ บ้านต้นไม้ผมคงจะจบรีวิวเท่านี้ก่อน เพราะเดี๋ยวต้องขี่รถเข้าที่พักอีก เพราะหมูกระทะก็จะมาอีกแล้ว วันนี้กินหลายอย่างมาก โอเคครับเดี๋ยวไปที่พักกันต่อ